รวมสารอาหารที่มีพรีไบโอติกกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหารให้ทำงานอย่างสมดุล มาเติมจุลินทรีย์ให้กับระบบย่อยอาหารด้วยสารอาหารที่สำคัญที่ควรรับประทานอย่างเป็นประจำ เพื่อสุขภาพที่ดีมากกว่าเดิมกันนะครับ พรีไบโอติก คำคำนี้หลายคนอาจเคยได้ยินผ่านๆมานับครั้งไม่ถ้วน กล่าวคืออาหารซึ่งร่างกายมนุษย์ไม่สามารถย่อย และไม่ถูกดูดซึมได้ในระบบทางเดินอาหาร ทั้งกระเพาะอาหารและลำไส้เล็ก แต่จะถูกย่อยด้วยแบคทีเรียบริเวณในลำไส้ใหญ่ โดยจะกระตุ้นการทำงาน และส่งเสริมการเจริญของจุลินทรีย์โปรไบโอติก ซึ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย โดยแหล่งอาหารส่วนใหญ่จะพบในพืช ผัก ผลไม้ที่มีใยอาหารจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นอินูลิน โปรตีน เปปไทด์ โอลิโกแซคคาไรด์ เป็นต้น ในวันนี้ช่องกำลังดีจึงได้รวบรวม สิบ สารอาหารที่อุดมไปด้วยพรีไบโอติก หารับประทานง่ายและสามารถนำมา create ได้หลากหลายเมนู หนึ่ง กระเทียม ผักที่ให้กลิ่นแรงอย่างกระเทียม จะช่วยกระตุ้นน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร ให้หลั่งออกมาย่อยอาหารในปริมาณที่มากขึ้น และเสริมการทำงานของเอนไซม์ที่ช่วยย่อยสารอาหารจำพวกโปรตีน เช่น โปรตีนจากเนื้อสัตว์ ซึ่งเป็นตัวช่วยที่ดีในการเพิ่มความอยากอาหารสำหรับผู้ที่ไม่เจริญอาหารอีกด้วย สอง กล้วย กล้วยถือเป็นผลไม้ที่เป็นตัวช่วยที่ดีในการเสริมความแข็งแรงให้กับระบบย่อยอาหาร เพราะกล้วยมีใยอาหารอยู่มาก จึงช่วยให้ลำไส้เล็กย่อยอาหารได้ดีขึ้น และช่วยเคลือบกระเพาะอาหารไม่ให้เกิดแผลในกระเพาะ ลดอาการจุกเสียดแน่นท้อง และช่วยลดท้องผูกได้ดีอีกด้วย สาม ถั่ว ถั่วอุดมไปด้วยสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ทั้งโปรตีน วิตามิน แร่ธาตุ และสารต้านอนุมูลอิสระมากมาย ที่สำคัญยังช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ดีอีกด้วย โดยเฉพาะช่วยบำรุงลำไส้ ปรับระบบขับถ่ายให้ดีขึ้น และบรรเทาอาการจุกเสียดแน่นท้องได้เป็นอย่างดี สี่ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ผลไม้จำพวกเบอร์รี่ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ ราสเบอร์รี่ แครนเบอรี่ หรือมันเบอรี่ ล้วนจัดเป็นซูเปอร์ฟู้ดที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามิน และแร่ธาตุที่มีประโยชน์กับร่างกาย และยังเป็นผลไม้ที่มีทั้งใยอาหารที่ละลายน้ำ ช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลและไขมันในเลือด รวมถึงใยอาหารไม่ละลายน้ำที่ช่วยให้ขับถ่ายคล่องมากขึ้น ห้า อาร์ติโชก ประโยชน์หลักๆของอาร์ติโชกคือช่วยกระตุ้นการทำงานของตับเพื่อส่งผลต่อระบบการย่อยอาหารที่ดีขึ้น โดยจะเข้าไปกระตุ้นการสร้างน้ำดีของตับให้ช่วยลดกรดในลำไส้และช่วยย่อยไขมัน พร้อมลดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ และลดแก๊สในกระเพาะอาหาร หก หัวหอม ผักที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์และพรีไบโอติกอย่างหัวหอมนั้นช่วยให้ลำไส้สุขภาพดี ช่วยเพิ่มโปรไบโอติก เช่น สายพันธุ์แลคโตบาซิลัสและไบฟิโดแบคทีเรีย ซึ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพทางเดินอาหาร นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยอินูลินของพรีไบโอติกและฟรุกโตลิโกแซคคาไรด์ที่ช่วยเพิ่มจำนวนแบคทีเรียที่เป็นมิตรให้กับลำไส้ เจ็ด หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งถือเป็นอาหารของแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่ที่ประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรตที่เรียกว่าอินูลิน ซึ่งเป็นสารประเภทฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์มีหน้าที่ช่วยให้แบคทีเรียที่มีประโยชน์ในลำไส้เพิ่มจำนวนมากขึ้น พร้อมยับยั้งการเพิ่มจำนวนของแบคทีเรียตัวร้ายที่ทำให้เกิดโรคท้องร่วงได้ แปด เห็ด อุดมไปด้วยเส้นใยอาหารโปรตีน และเป็นผักที่มีแคลอรี่ต่ำ ทว่าเห็ดบางชนิดก็อุดมไปด้วยสารกลุ่มโพลีแซคคาไรด์เช่นกัน ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นพรีไบโอติกที่ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ เป็นประโยชน์ที่ดีต่อการขับถ่าย เก้า แอปเปิล ผลไม้ที่มีพรีไบโอติกและมีส่วนประกอบของเพคตินอย่างแอปเปิลนั้นมีส่วนช่วยเสริมการทำงานของแบคทีเรียที่ดีในกระเพาะอาหาร นอกจากนี้แอปเปิลยังมีกรดมาลิกที่ช่วยเพิ่มการผลิตน้ำลายและเพิ่มคุณภาพของฟันและเหงือกของคุณให้แข็งแรงมากขึ้น สิบ เมล็ดแฟลกซ์ ปิดท้ายด้วยธัญพืชที่มีปริมาณไฟเบอร์จำนวนมากอย่างเมล็ดแฟลกซ์ซึ่งมีไฟเบอร์สองชนิด คือไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้และไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำ ไฟเบอร์เป็นสารอาหารที่ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น ทำให้ลำไส้มีการเคลื่อนไหวอย่างสม่ำเสมอ ลดอาการท้องผูกและโรคที่เกี่ยวกับอาการลำไส้แปรปรวน ส่วนไฟเบอร์แบบละลายน้ำได้ช่วยให้ย่อยอาหารได้ช้าลง ซึ่งมีส่วนช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และลดคอเลสเตอรอลได้เป็นอย่างดี จะเห็นได้ว่าสารอาหารที่อุดมไปด้วยพรีไบโอติกไม่ใช่สิ่งไกลตัวที่หารับประทานยาก เพราะเป็นอาหารที่หลายคนคุ้นเคยและรับประทานกันเป็นประจำอยู่แล้ว ใครที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายยาก หรือปัญหาท้องเสียท้องผูก ลองมองหาอาหารเหล่านี้ และรับประทานอย่างเป็นประจำทุกวัน ก็จะช่วยให้การทำงานของระบบย่อยอาหารของคุณดีขึ้นได้แน่นอนครับ แล้วถ้าทุกคนลองไปทานดูแล้วเป็นยังไง มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องกำลังดี แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ